โอเคก็กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยก็มาพบกับช่อง Under Channel นะครับวู้และในครั้งนี้เนี่ยผมได้ไดโนเสาร์มาโคตรเยอะ หลายตัวมากได้ตั้งพาราซอรัส ไอหัวโหนกตัวนี้ เจ้าพี่เฮ่ปากตุนปากเป็ด เจ้าแรปเตอร์ตัวน้อยๆที่มีขนอยู่แถวแถวแขนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาตีแพ็คเลเวล9เนาะ ว้าว เลเวล9เลยอะพี่ ไม่ได้ใช้พี่ พาราไปก่อน จากนั้นเนี่ยก็ใช้นก อะไรละไปเจอในเกมเลยครับ โอเคเข้ามาในเกมแล้วตอนนี้ ช้าไว้ก่อนไม่ได้เปลี่ยนตัวกินเนื้อไหมวะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับน่าว่า นั่นไง นี่เฮหวัดดีอุ้ยโจมตีอย่างแรงอ่ะ ไม่สู้ โจมตีสองได้ตั้งสองรอบฮ่า เปลี่ยนตัวเลยละกัน โอ้โหโจมตีหนึ่งทีก็ตายละ ตาย เอาเป็นนกมาอีกครับ ไม่น่ากล้ามันไม่กล้าโจมตีไหมวะ นั่นไง กัดกัดกัดคือไส้แตกเลยพี่เผื่อ เหลือแกตัวเดียวแล้วสินะ จะทำอะไรฉันไม่ลงหรอกไอ้เจ้าตูนปักเป็ด กัดเหมือนกัน อุ้ยเกือบตายแล้วไหมล่ะ กัดเลยนะใช่ไหม เจอนี่หน่อยกระบวนท่าทับ500 damage ชนะเหมือนเดิมครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันในล็อบบี้เลยครับรับ DNA เหมือนเดิม กดล็อกเจ้านกกระจอกเทศ โอ้ลืมไปลืมกดล็อกตัวนี้เลย เกิดมาแล้วเจ้าน้องตุ๊กแกตัวน้อย มานี่ ลากแกมาอยู่แถวๆนี้มานี่ ย้ายสองพี่น้องตัวนี้ออกไปก่อนไป เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมไปอยู่ในแพ็คเลยแล้วกัน อันนี้ก็คือแพ็คโจมตี ชี้หายเลย โจมตีตัวนี้ทีแล้วน่าจะตายนะ เราใช้ตัวเดียวดิเอาคอมมอนสามตัวเลยเหรอ ไม่อยากเปลือง เกม แล้วไปเจอในเกมเลยครับ แล้วตอนนี้ ผมก็ได้มาอยู่ในเกม หวัดดีเจ้าตัวเล็ก ฟาดหางเชื่อ ตายเลย เฮ้ยจะไปแก้แค้นให้แรปเตอร์ตัวน้อยแล้ว มาเฮ้ยไอตัวเตี้ย เอาไอ้สูงคนละหมัดเอาไหม ฟาดจระเข้ฟาดหางหน้าสะบัดเลย นี่แกก็เจอข้าสะบัดหางเหมือนกัน จระเข้ฟาดหางเชื่อเชื่อเออน่ากินตายเลย เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็นี่แล้วเหรอวะไอ้เต้ย โจมตีหนึ่งให้ดูเลยเอ้ยหน้าสะบัดเลยเหรอ กากจังเลยหน้าสะบัดเลยเหรอ ทับ ทีเล็กเอ้ยไม่ทับแรปเตอร์ตายเลยเออ จะได้เหมือนเดิมไม่อยากได้เล่นตัวเดียวโอ้ยถ้า PNM ลืม ไดโนเสาร์ผมก็มีไม่ค่อยเยอะ ก็เจอผมไหม GM ไปเจอในเกมเลยครับ โอเคเข้าในเกมแล้ว โอ้โห มา ชาร์จหนึ่ง ได้แกเปลี่ยนตัวนะคนละหมัดเลย ข้าโจมตีหนึ่งให้แกดูก่อน นิดๆนะไม่ต้องตีก็ได้ ตีสามเลย กัดขมับงำตายเลย นี่หวัดดีคนแพ้ทาส อ้าวหวัดดีเจ้าคอยาวตัวน้อยๆทีบเอ้ยเตะ นี่คอยดูฉันจะทำอะไรให้แกดูอ่ะ อ๋อทำไงอ่ะขมับงำกัดคอขาดเออ ในที่สุดฉันก็เจอคนแพ้ทาสของข้าแล้ว เอาไม่ใกล้เคียงกันเลยนะแต่เรื่องไม่ใกล้เคียง ทับแกหน่อยเอื้อตายเลยเหรอ โอ้โห กวนโอเคตายละ งงงชนะแล้วนะครับ ได้เวลาสุ่มสดๆแล้ว อ่ะให้ผมดูให้ดูเลย มาดูกันจะได้ตัวซ้ำไหมเดี๋ยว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 ได้การเลยอ่ะพี่ อาชาเวฟ นิว ตัวใหม่ ฮีฮี โอเคตอนนี้แพ็กเกจก็หมดแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวผมมาให้อาหารพวกนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวตัดไปตอนให้อาหารเสร็จเลยละกัน หลังจากให้อาหารเสร็จก็เหลืออาหารประมาณนี้ครับจาก200,000เหลือ5,000อาหารหายากขนาดนั้นเลย เออไม่ตายสิ ให้ดูหน้าใกล้ๆดีกว่า งั้นผมขอเปลี่ยนเป็นแบบนี้บ้างนะ ได้แล้ว อยู่ศูนย์กลางสุดหล่อเท่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องแบบนี้ ทางตันละ นี่แหละตัว โอเคผมให้อาหารพวกมันเสร็จละเอ้า ขยับไม่ได้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบายเจอกันครับ